เสร็จเรียบร้อย
บ่ฮู้เป็นหยัง
ออกสีครีมๆเนี่ยครับ
ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา
ออกครีมๆแดงหน่อย
ไป ส่องหน้าก้าวขึ้นเว
ตรงนี้ทาไม่ทั่ว
อืม ไม่เป็นไร
ที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจบ่ดี
ออกครีมๆเนี่ยพี่น้อง
แค่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้ซ่อนความท้อ
ข้างล่างกระทาหมดทุกห้องแล้ว
บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา
ตอนนี้กระทาเรียบร้อย
คิดเห็นแต่หน้าผู้พา
สวย
สร้างก่อ
แต่เปื้อนนิดนึง
แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ
เสร็จเรียบร้อยครับมืดมือมานี่
เฮ็ดดีทำดีสานต่อ อีหลาของพ่อรอฝัน
นี่ครับสร้าง
เป็นจริง
นี่แหละสร้างสีหน่อยๆนี่แหละ
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพ
<laughs> มันบอกมันบอกขาวแห้งเหรอพี่น้อง
น้องน้องใหม่
ออกเป็นครีมครีม
ขวัญใจ
ออกเป็นสีไข่
นานเด้ อแฟนหักโตให้มันให้แก่น กราบตักแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้
เสร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้
ลางเทื่อได้นั่งให้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ
บ่แม่นสีขาวเลยพี่น้อง
มาวันนี้
ออกสีครีมครีมออกสีไข่
คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า
ห่อนทักห่อนเนี่ย
กิน
ท่าโต๊ะพร้อม
นี้ไม่ลืมพระคุณ
เก็บของตัวบัดนี้
ที่ท่าน
สีแห้ง อันนี้ท่ารอบเดียวเลยพี่น้อง
หมอลำสาวน้อย
ท่ารอบเดียวครับเพราะว่าเขาร่องพื้นไปแล้ว เขาท่าสีร่องพื้นไปแล้วนะก็เล่นรอบเดียวก็แจมเลย
ใจนานเด้อแฟน
ท่ารอบเดียวแจมเลยเพราะร่องพื้นไปเรียบร้อย
ให้มันให้แก่น กราบจากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ที ปานยังกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสามวัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า
เก็บเนียบเลยครับ
เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้
เก็บให้เนียบเลย
คงได้เห็นแส
ใช่ไหม เออเออ
งตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้
สวยงามพระรามแปด
โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า